เสือเพ่นพ่อใหญ่ หักเขียน ให้เขาฝึกเขียนของเรามา ในมุกเราก็สะอาดวันนี้ ไปหาพ่อใหญ่จำ พ่อใหญ่ ข่อยแสบตา เห็นกระดาษหมู่นี้บ่ได้ เห็นรูปหมู่นี้บ่ได้ เจ้าเอาไว้นำพ่อใหญ่มันว่า พ่อใหญ่จำ ก็เก็บไว้ เก็บไว้ก็วันหนึ่งหลานมาจาก บ้านหนองเต่าหนองขามบัวใหญ่ ทางนั้นเขาจะ ปลูก ปอ ปลูกมัน มีรถแทรกเตอร์ก่อนเพื่อน แล้วมีการแข่งขัน แข่งขันนั่น เอาลูกค้า เขามีการแย่ง ลูกค้าแย่งอะไรกัน ก็มีการ ป้องกันตัวมีการลอบ ยิงลอบฆ่ากันเหมือนกัน เขาเลยไม่ บักนี้ได้ไปหลาน ได้ไปแล้วเอาใส่กระเป๋าหลัง เอาใส่กระเป๋าหลังเนี่ย เหงื่อมันเลยออก มันไปติดกระดาษนะ เขาเลยยิงแก ยิงแล้วมันมาเข้าที่หน้า เอ้า ทีนี้เหงื่อนะมันไปถูกกระดาษ มันจะเปื่อยแล้ว เลยเอาไปใส่ตอไว้ เอาไปวางที่ตอ ก็ยิงกระดาษที่ตอนั่นน่ะ ปรากฏว่า ยิงมาออกสัก ยิงมาแตก ยิงมาออกสักนัดเลย ทีนี้ก็วิ่ง <laughs> หลานเนี่ยวิ่ง ขี่รถมาหาพ่อใหญ่ อยากจะได้อันนี้พ่อใหญ่เอามาจากไหน โอ้ยครู มันเอามาให้จักมาแต่ไส ครูเอามาให้ครูเอามาให้ ว่าซั่นน่ะ เขาก็ตามหานี่มัน แต่มัน ไม่รู้จักต้นตอ เขาก็ไปเอาไม่ได้ เขาได้ เป็นมรดก ติดหลัง <laughs> ติดตัว
<laughs> ติดหลังเสือเพ่นกับหมูไส้มัน ติดหลังเสือเพ่นกับหมูไส้มา
คนหมด
หลังพ่อใหญ่ยูน
คนหมดสารคามไม่รู้จะมีกี่
บ่มีดอกมีเจ้านี่ล่ะพ่อตาเพราะว่าเพิ่นอยู่อุบลเนาะตอนนั้นเนาะคนก็สิบ่ค่อยรู้จักนะมันตั้งแต่สมัยโบราณพู้น
ตัว
ต้องเป็นคนอุบลจั่งค่อยสิรู้นะ
นั่นนะ ได้ พ่อใหญ่ตึงก็สักเหมือนกันนะ
เจ้
พ่อใหญ่ตึงนะบอกที่จะเล่าเรื่องให้ฟังที่จะไปนี่ พ่อใหญ่ตึงพาไปนั่นเนี่ย
พ่อใหญ่ตึงเป็นผู้พาไปเจ้
พ่อใหญ่ตึงทำแล้ว
เจ้ อันเสือเพ่นกับอันหมูไซคือกัน
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
เอาลูกศิษย์พ่อใหญ่ฮักคือกันตัวหั่น